ขณะที่ขสมกก็เร่งพัฒนาคุณภาพการให้บริการโดยจะร่วมมือกับทางสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในด้านของการซ่อมบำรุงเพื่อให้รถเมล์ที่จอดเสียจอดเสียน้อยลง โดยสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มีการลงนามร่วมมือกับองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกเพื่อส่งเสริมพัฒนาวิชาการด้านวิศวกรรมความปลอดภัยและที่เกี่ยวข้องกับการโดยสารรถและก็รถโดยสารรวมทั้งพัฒนาบุคลากร โดยสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับจะมีการจัดส่งผู้เชี่ยวชาญมาฝึกอบรมเสริมความรู้ทักษะการซ่อมบำรุงรถให้กับพนักงานช่างของขสมก เพื่อให้การซ่อมบำรุงมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสามารถปรับปรุงรถเก่าให้มีประสิทธิภาพดี พร้อมกับใช้งานเพื่อจะลดจำนวนรถเมล์ที่จอดเสียให้น้อยลง ส่วนแผนการปรับปรุงคุณภาพการให้บริการรถเมล์ขสมกภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมีการจัดหารถเมล์ เอ็น จี วี ใหม่จำนวน สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คัน ปรับปรุงเส้นทางให้สอดคล้องกับระบบรางพร้อมกับตั้งศูนย์ควบคุมระบบการเดินรถให้แล้วเสร็จภายใน สอง ปีโดยจะมีการนำร่องรถต้นแบบในสายปอหนึ่งสี่ศูนย์ แสมดำอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ